โอเค อันนี้จะตัดเล็บขบนะคะ ในกรณีนี้ลูกค้าตัดเล็บ ผิดวิธีหมดเลย ปลายเล็บเนี่ยค่ะ จิ้มเนื้อหมดเลยนะคะ แล้วก็ เล็บลูกค้าเนี่ยมีการม้วนตัวเข้าทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราจะเก็บปลายเล็บก่อนนะคะ ตัด ตรง เก็บมุมโค้งนิดหน่อยนะคะ อันนี้ลูกค้าใส่รองเท้าผ้าใบ จะเหลือปลายเล็บเยอะไม่ได้นะคะ แล้วก็เนื้อตรงส่วนอื่นๆของนิ้วเนี่ยมันไม่ได้เนื้อเยอะที่จะแบบเกิดการ อักเสบหรือเจ็บได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บได้เลยค่ะ เก็บสั้นได้แล้วก็เนี่ยเก็บมุม ตีโค้ง เก็บมุมค่ะ ลูกค้าใส่รองเท้าผ้าใบต้องเก็บให้หมดเลยเนี่ย ป้องกันการบาดเจ็บเนี่ย อันนี้คือเหลือมุมไว้เยอะมากเนี่ยให้ดูเนี่ยทิ่มตัวเองอยู่เห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนี่ย ทุกอันเป็นสามเหลี่ยมหมดเลยเนี่ย เก็บตรงได้แต่ว่าต้องเก็บมุมให้ตีโค้งนะคะ แล้วก็ตะไบให้โค้งๆหน่อยมันจะได้ไม่จิก เล็บเรา ทีนี้เรามาดูนิ้วโป้งเนี่ยค่ะ นิ้วโป้งเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหน้าเล็บเนี่ยค่ะ ม้วนงอเข้าไปเลย ตัดปลายก่อนเลยค่ะ อันดับแรก ตอนนี้ก็คือมีการติดเชื้อนิดหน่อยแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยค่ะ มีการโค้งงอเข้าไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเอาออกมานะ เห็นไหมคะ นี่ ต้องใช้ใบมีดที่มีความคมนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ตรงมุมตรงเนี้ยก็คือเกิดการบาดเจ็บได้เลยทันทีนะคะ เราเรียกว่าตัดเล็บผิดวิธีนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ติดเชื้อเพราะนั้นต้องเอาออกให้หมดเลย นี่ค่ะ เก็บให้หมดเลย มาฝั่งนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เจ็บแล้วบอกนะ นี่ อันนี้ลึกเลย มาแล้ว จะยกให้ดู โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่มาก เห็นไหมคะ นี่ก็คือมุมที่จิ้มอยู่นะคะ มันอยู่ในลักษณะ ทิ่มอยู่แบบนี้นะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็เล็บลูกค้าค่อนข้างแข็งด้วย ต้องคลีนเก็บให้เรียบร้อย ถ้าเล็บเรางอเข้าหรือว่างุ้มเข้าเนี่ย มันจะมีสิ่งเนี่ยค่ะสกปรกต่างๆเข้าไปแล้วมันจะเอาออกมายากมาก นะ เก็บนิดนึงนะคะ อันนี้แค่เตะอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็เจ็บได้เลย เพราะว่าเล็บลูกค้าแข็งมาก
ใจเกลือ
ทีนี้ฆ่าเชื้อนิดนึงค่ะ การแก้ไขเล็บไม่จำเป็นต้องมันเป็นงัดไปแงะลูกค้าจนเป็นเลือดนะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นเลือดเนี่ย การดูแลรักษาจะยิ่งยากเข้าไปอีก นี่ นี่ให้ดูมีเศษเล็บติดอยู่ด้วย เล็บอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ เสียบเนื้ออยู่ เห็นไหมคะ ห้องมันม้วนอยู่ข้างใน ลูกค้าตัดเล็บเองค่ะ แล้วก็ตัดไม่ถึงนะคะ ทีนี้พอปล่อยไปปุ๊บมันก็เลยทิ่มเข้าไปข้างในนี่ นี่ค่ะ นี่เป็นโพรงเลย เนี่ยค่ะ เห็นชัดเจนเลย นะคะ แล้วก็เป็นหนังขึ้นมาทีนี้เราก็เคลียร์หนังเก็บหนังค่ะนี่ เก็บให้เรียบร้อยเลย อันนี้ด้วย เราจะเห็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ย เป็นหนังขบ เห็นไหมคะ เป็นหนังขบ แล้วเล็บจิ้มตรงนี้เนื้อจะทะลุแล้ว แล้วก็มีความเป็นเชื้อราขึ้นเขียวๆแล้ว ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยค่ะ จะเป็นโพรงแล้วเล็บจะหายเลย ส่วนที่ติดเชื้อเนี่ยเราจะต้องคลีนเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะ ต้องตัดส่วนนี้ออกอีก เพราะว่าเล็บติดเชื้อเก็บไว้ไม่ได้นะคะ รักษาดูแลโดยการหยอดยานะคะ
เสนอโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่ายโบแก๊ส
เนี่ย เก็บไว้ไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเล็บเสียต้องเอาออก แล้วก็เลี้ยงใหม่ รักษาใหม่ ถ้าเราเก็บไว้มันก็จะลาม นี่ค่ะ เก็บหนัง
ก็จะวันปีใหม่แล้ว
ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
รับปีใหม่กันเราจัดงานสวยๆอย่างนี้แน่นอนต้องขอขอบคุณ
บอลลูนครับ
ทุกปีนะเวลาเราบอกธีมเข้าไปเราก็จะได้ลูกโป่งแบบน่ารัก
นี่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ว่าแค่เป็นปีสองปีนะเป็นสิบสิบปีแล้วนะกับบอลลูนครับ
จนเราคิดว่าเราน่าจะทำร้านลูกโป่งเองแล้วแต่ว่านึกไม่คุ้มนะเพราะว่าชีวิตเขาต้องมีดำเนินต่อไป
ยังเจ็บอยู่ไหมคะ ดีขึ้นไหม
จัดงานที่บ้านเขาก็สั่งบอลลูนครับนะ
ตรงนี้เหรอคะ
anniversary นะเท่านี้เท่านี้นะ
น่าจะเจ็บแผลนะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เพราะว่าเล็บมันจิ้มอยู่
รายการของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับ
มันมีส่วนตรงนี้หน่อยนึง
มันก็จะต้องส่งท้ายปี
นิดนึงนะ โอเค
มาฟังกันที่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
ส่วนนะคะนิดเดียวก็เจ็บนี่
แน่นอนครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพียงต้นเดือนของการทำงานเท่านั้น
ครับ
ดิฉันก็เจอกับคนไข้อาการน่าเป็นห่วง คุณลุงผู้ชายเนี่ยไม่น่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเลยนะ
เป็นไปได้
ต้องฉี่เป็นเลือดนี่อะไรขนาดนั้นเนี่ยคุณลุงบอกว่าโอ้ขอยาจะรีบกลับไปทำงานครับ
ดีขึ้นไหม
แล้วงานอะไรเนี่ยรักษาตัวก่อนไหม
เล็บงอมากเลย
ที่ไหนเนี่ย โอ้ขอยาเลยครับโอ้ยปวดครับ ทำงานที่บ้านครับผมขอยาหมอ
เจ็บไหมคะโอ้โห
เดี๋ยว ทำงานที่บ้านแล้วทำไมต้องอั้นถี่อะไรขนาดนั้น
ขอดูอีกทีนึงสิ
งานอะไรคะ
เดี๋ยวนะ
คือ ลุงอั้นเยอะเกินไปลุงเป็นเจ้ามือหวย
โอ้เจ็บไหมเจอแล้วค่ะ
หลายตัวเลย
นี่เล็บมันงอกซ้อนกันนะ
ฮะ
เล็บมันงอกซ้อนกันเลย
เอาจริงนะซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
แล้วมันก็อยู่ใต้เล็บอีกทีนึงเลย
นั่นแหละเจ็บตรงนั้นนะ
อั้นแทบจะแบบ800 กว่า9ตัว
เจ็บไหมคะ
ผมไม่รู้
โอ
แต่ว่าผมได้ยินเวลาเขาพูดกันคือผมแปลกใจเฉยไม่รู้
้ อ่ะนิดนึงนะอึ๊บ
แล้วก็ไม่รู้จริงนะ
อืม
ผมแปลกใจว่า บางตัวถ้านั่นถูกปุ๊บ
อืม โอเค
จ่ายครึ่งเดียว
โอ้โหเล็บซ้อนกันอีกทีนึง
แล้วมันเรื่องอะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ผมก็อยากจะถามแล้วมันเรื่องอะไรอ๋อเขาแทงเยอะหรือ
อือหือ
มันเยอะ
นี่ค่ะ
แล้วมันเรื่องอะไร
ก็เวลาเนี่ย
เต็มเลย
เปล่าครับผมไม่ได้ว่าเจ้ามือผมว่าแล้วมันเรื่องอะไรไปแทงอีก
ข้างในมันผุหมดแล้วอะ
ไม่แต่อยากจะบอก
ผมว่ามันเรื่องอะไร
ข้างในเล็บเรามันผุหมดแล้วอะค่ะ
นี่จะบอกคุณเรื่องนึงนะครับคนที่ชอบเลขนะฮะพูดถึงเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งเนี่ยเอาเรื่องถ้าเกิดให้ไปนะ
เหมือนปล่อยไว้นานจนมันผุด้านในไปละ
ก็น่าจะประมาณเข้า 3 เดือนได้
เลขวิ่งแล้วไม่ถูกนะ
3 เดือนโอ้โห
มั้งคะ ใช่ที่ไม่ได้ตัด
ถ้าไม่ถูก
ไม่มันตัดเองไม่ได้มันไม่กล้าตัดด้วย
เจอหนูไหนกระทืบนั่นเลย เฮ้ย
ปล่อยไว้นานเกินอะ
แม่นเลยไหม
งวดนี้
นี่ค่ะ ข้างในมันผุ
7 แรงจดเลย
จนมันยุ่ยออกมาเลย
8นี่ระวังนะรอมาเพราะว่า7กับ 8เนี่ยกำลังแรงนะ
นี่ เห็นไหมคะหน้าเล็บยุ่ยเลย
9ก็อย่าลืมนะ6 5 4 3 2 1 0นี่วิ่งเลยทุกตัวเชื่อหนูโดนแน่นอน
คือ 10 ตัวเนี้ย
ถูกแน่นอน
ขอเช็คอีกทีนึงนะ
คุณอาจจะถูกคนแรก
อ๋อถูกหวย
ไม่ใช่แล้วถูกก็ล่อ
เนี่ย เห็นชัดเจนมากเลยว่าแบบ
ไม่ได้เรื่องขาดทุนนั่นไม่ไร
เล็บมันซ้อนกัน
มาดูเรื่องนี้ดีกว่าเขาเรียกว่าแซงเกลียแซงเกลียคืออะไร
แล้วก็หนามาก
แซงเกลียนะครับจะเป็นเครื่องดื่มที่อยู่ในฝั่งของประเทศแถวๆสเปนกับโปรตุเกสนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ที่เราทำจะเป็นสูตรแบบไร้แอลกอฮอล์นะ
หนามากจริงๆ เนี่ย ดูสิ
เป็นไร้แอลกอฮอล์
ต้องเอาส่วนนี้ออกไม่งั้นแล้วก็
คือในฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะใช้ไวน์แดงเนี่ยผสมกับเหล้าแล้วก็บรั่นดีแล้วก็ใช้ผล
โอ้โห
ไม่ใช่เอาไว้นั่นมันก็ยังเจ็บอยู่
ไม้ที่ มีในพื้นที่เช่นแบบแอปเปิลส้มทับทิมอะไรง่ายๆฝั่งโน้นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่ที่เรานำเสนอนี่เป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
มันหนาค่ะ มันชั้นเป็นชั้นกันขึ้นมาเลยอะ เจ็บไหม
มาดูแซงเกลียแบบไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ
เจ็บไหมคะ
ส่วนผสมอันนี้จะสำหรับ4ที่นะครับผู้ชมครับ
ตอนนี้
ดูสิ
มีส้มซันคิสนะครับ 1ลูกนี่เลมอน
เนี่ย ยิ่งเอาออกก็ยิ่งเห็นได้ชัดเลยแบบ
1 ลูก
อื้อหือ
ครับ
ลึกมาก
แอปเปิ้ลเขียว1ลูกแอปเปิ้ลแดง1ลูก น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำมะนาว20กรัม น้ำส้มคั้น30กรัม
อันนี้ต้องใจเย็นนะคะแบบ
น้ำทับทิม 300กรัม
ทีเดียวให้ลูกค้าไม่ได้เพราะว่ามันลึก
น้ำองุ่นแดง 700 กรัมครับ
แล้วก็มันติดเนื้อเลย
วิธีทำนะครับผู้ชมครับล้างผลไม้ให้สะอาดเลยนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบในถ้วยเลย
เราถึงต้องคอยใจเย็นเอาออกทีละนิดทีละนิดนะคะ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็เอาผลไม้เหล่านี้
เราจะแบบฝืนทำทีเดียวให้มันตุ้มออกมาทีเดียวไม่ได้
ใส่ลงไปในเหยือกนะครับ โรยน้ำตาลตามลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน
ลูกค้าจะเจ็บมาก
จากนั้นครับ
เพราะว่า
ใส่น้ำผลไม้ตามลงไปคนให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายนะครับแล้วก็เอาไปแช่เย็นเนี่ยประมาณ
ลูกค้าหน้าเล็บแข็งมากนะคะ หน้าเล็บหนา
4-6 ชั่วโมงหรือถ้าเป็นไปได้ก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยครับ เพื่อให้น้ำผลไม้เนี่ยมันออกมาในส่วนผสม
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเอาออกไม่ได้
จากนั้นจบแล้วครับตักใส่แก้วเสิร์ฟเย็นๆได้เลยครับเติมน้ำแข็งลงก็ได้
นี่ขนาดแค่แบบตัดออกมาชิ้นเบ้อเร่อแล้วนะ ยังเอาออกได้มาดูดิ
ใครที่ชอบรสอ่อนหรือชอบความซ่าก็เติมโซดาเข้าไปอีกหน่อย
เยอะมาก นะคะ
เดี๋ยวนี้ไอ้ การที่เราหมักนานๆเนี่ยนะไอ้ความ
อืม พอยังชั่วขึ้นนะ
โล่งไหม
ที่ออกมาเนี่ยธรรมชาติของมันก็
เมื่อกี้กดปุ๊บไปแล้วรู้สึกเจ็บ
มันเป็นชั้นแล้วก็ซ้อนอยู่ข้างในอีกทีนึง
มีรสชาติคล้ายๆอย่างนั้นอยู่ใช่ครับ ใช่ไหมตอนนี้ก็เลยลองกันดูว่าอะไรเป็นอะไร
เหมือนเราตัดแล้วทิ้งไว้เอาออกไม่ได้ก็ค้างไว้ทีเนี้ย
แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งนะแก้วหนึ่ง
ได้
เล็บมันเสีย
คือโดยปกติอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มได้ทั้งวันนะคุณผู้ชมครับเวลาเราเห็นต่างประเทศครับ
แล้วมันขึ้นมาใหม่มันก็ไปทับกัน แล้วก็กดอันเดิมอ่ะ จิกลงไป เงี้ยค่ะมันก็เลย
จะได้รู้ว่าอ๋อเขาเรียกว่าแซงเกรียนะแซงเกรียนะเห็นนั่งดื่มกัน
เนี่ย จิกอยู่ข้างใน
แต่บ้านเราก็ทำได้เลยนะครับกินง่ายๆเลยนี่มี
แต่เนี้ยคือนิ่ม คือไม่เจ็บ
ใช่ใช่เมื่อกี้ยัง
แอลกอฮอล์แค่นี้
เพราะว่า <laughs> ค่อยๆเอาออกจนเป็นกระจุกอย่างนี้เลย
มีความรู้สึกอยู่
คุณจะลองดู
โอเคค่ะ แล้วเราจะคลีนที่เหลือนะคะ
แก้วใหญ่ม็อกเทลเลย